คลุกใส่กับกระเทียมอันเก่าเลยบอก
อ่าสวัสดีครับ พบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับ วันนี้นะครับเรานะครับ มาจากรับเขก VIP นะครับ มาจากบ้านพิมานพลเงินนะครับเขกคนนั้นเขาคือใครนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเขกคนนั้นเขาคือใคร ไหนเนาะไม่เห็นมีเขกออกมานะครับไม่เห็นมีใครออกมาเลยนะครับฮึบไหน โอ้
สวัสดีครับ
พบกับใครครับ
พบกับเรานะครับน้องเบน
ในช่องอะไรครับ
ในช่องพายแซนสร้อยขวัญเมืองกาแฟครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อน
กาแฟสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีกาแฟด้วยนะครับ
พ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ หมูเบรนของเรานะครับ มาจากบ้านพี่มานพลเงินนะครับ วันนี้นะครับ มาทำอะไรครับวันนี้
มากินปลาราดพริกครับ
โอ้วันนี้ใครทำปลารัดพริกให้กินครับวันนี้ครับ
แม่เลยครับ
คุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้เดี๋ยวเรามาพบกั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 บในห้องครัวใหม่ของเรานะครับเซอร์ไพรส์
เย้
ไหนไปดูก่อนครับไปดูก่อนเดี๋ยวเพิ่งเยครับ พบกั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 บ
เย้
นี่ครับหมูเบรของเราครับ โอ้โหดีใจมากเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับห้องครัวใหม่ของเราครับ
มันสุดยอดมากเลยพ่อ
มันเป็นสุดยอดมากเลยใช่ไหมครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นห้องครัวใหม่ของเรานะครับ วันนี้นะครับหมูเบรนของเรา
คุณแม่ครับ
นี่จะเป็นพี่เพนนะครับ พี่เพน
สวัสดีค่ะ
อ่า พี่เพนของเราเป็นแม่ครัวนะครับ วันนี้
พ่อครับแม่
ผู้ช่วยค่ะผู้ช่วยค่ะ
อ๋อพี่ช่วยผู้ช่วยแม่ครัวนะครับ
พ่อครับ
ครับผม
แม่ก็ทอดเสร็จพอดีเลย
ไหน เนี่ยครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ เบื้องหลังของการทำงานนะครับ
เสร็จแล้วบอกแม่
ดิงดิง
สวัสดีครับ
เอ้า
ไหน
สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้นะครับเรา
เสร็จยัง
ได้แล้วครับ
มา
โอ้โหถูกใจไหมครับ
ทำครัวนะครับทำครัวของเราอยู่หลังบ้านนะครับอันนี้ครับ เป็นครัวใหม่นะครับเป็นครัวใหม่
ขาดอย่างหนึ่งค่ะไม่มีไฟ
อ๋อแต่ตอนนี้ยังไม่มีไฟนะครับ มีแค่ไฟข้างบนนะครับ ไฟไล่ยุงนะครับ ข้างบนนะครับ อันนี้นะครับ น
เมนูใครครับมีเมี่นูใครอยากกิน
อันนี้เมนูปลาราดพริก
แม่ใส่พริกที่เหลือหมดเลยใช่ไหม
อ่าไปโชว์สิไม่ไม่ทอดแล้วนี่ตัวหนึ่ง
โอ้โหเอามาโชว์สิลูก
นี่
ถือดีๆนะ อดนะ
โอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้ามาใกล้สิ
นี่
นี่ครับหมูเบเราปลาราดพริกมาให้ดูนะครับไงหิวยัง
ยังยังไม่ราดค่ะ
อืม
หิวยังครับ
เดี๋ยวแล้วครับ
หิวแล้วนะครับ วันนี้นะครับ นี่นะครับอยู่กับครอบครัวตัวกลมนะครับ วันนี้กับการเมนูปลาราดพริกนะครับ วันนี้นะครับ
ใครอยากกินปลาราดพริกครับ
เดี๋ยวยัง ยังมาห้อยไว้ตรงนี้
มันไม่มีที่ห้อย
หมูเบรรู้สึกยังไงบ้างครับ กับห้องครัวใหม่ของเราครับ
ไปช่วยพี่แพน
ดีใจมาก
ช่วยพี่แพนตำพริกไป
ไม่ได้ยังไงจะหาที่ดูก่อน
อ๋อหาที่แขวนไฟก่อน
ไฟไม่ได้ชาร์จนะไม่มี
อันนี้ครับคือช้างของเราทุกเชือกนะครับ นี่คือพ่อใหญ่ธงชัยของเรานะครับ ก็ได้โยนอาหารให้พ่อใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็ในแม่น้อย น้องวาวาอ่าบุญทรงน้ำอ้อย พี่แซมสันขวัญเมืองนะครับ วันนี้ก็ได้โยนอาหารให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ในบรรยากาศยามเย็นนะครับ อยู่ที่บ้านของควานเล็กเองนะครับ วันนี้นะครับ อ่าวันนี้นะครับ เป็นบรรยากาศในช่วงยามเย็นกับหมูเบลนของเรานะครับ กับอาหารเมนู
ของเปิด
ของโปรดใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ชอบหรือเปล่าครับ
ทำมากเลยครับ
ชอบทำทำทำไงทำไงฮึบฮึบฮึบ
เย้
ดีเจขนาดไหน ตีลังกาให้ดูหน่อยตีลังกาให้ดูครับตีลังกาให้ดูหน่อย
ดีใจครับ ตีไม่เป็น
ตีลังกาให้ดูนะครับฮึบอึตีลังกาแบบนี้นะครับเปลกนะครับหมูเราใช้ยกขาไม่ขึ้นนะครับ ยกขาไม่ขึ้นนะครับโอ้โหอันนี้ ให้ดูความน่ารักนะครับ ของหมูเบลนนะครับพรุ่งนี้มีเมนูนะครับ เพราะว่าปู่โทรมานัดแล้วนะครับพรุ่งนี้
เมนูอะไร
อ่า เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวป่านะครับพรุ่งนี้นะครับ
กินที่ไหน
อ่ายังไม่บอกครับยังไม่บอกปล่อยให้งงก่อนนะครับอ่
อ้าว
อยู่บ้านปู
า จะจะไปทำพิธีแบบอ่าการทำเตาปิ้งทำอะไรแบบโบราณให้ดูนะครับ
แล้วก็
พรุ่งนี้นะครับ แล้วก็มูดเบรนของเรา
แล้วก็เอารังผึ้ง
จะไปเอาเคียร์เอาเคียร์เคียร์เขาว่าอะไรลูก
ผึ้งครับ
พึ่งเขาว่าเคียร์นะครับ ภาษาสวยใช่ไหมครับ ดูครับโอ้โหดูครับหมูแบรนด์ของเราดีใจมากเลยนะครับซุปเปอร์แมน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 ดูครับดูหมูแบรนด์ครับ วันนี้จะกินหมดกี่ถ้วยครับวันนี้ครับ วันนี้หมูกินกี่กี่จานครับวันนี้ครับหนึ่งสองสามสี่จานเดียวใช่ไหมครับ
สามดูสิ
ไหน ยกสามนิ้วหรือเปล่า โงอันนี้ครับคือความสุขและความสนุกสนานของครอบครัวตัวกลมนะครับ วันนี้นะครับ เราไปดูว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะครับ เครื่องปรุงของเรานะครับ เครื่องปรุง โอ้โห อันนี้เป็นบิลานีนะครับ
แบนขวางทาง
อันนี้คือ
นู่นไปนั่งตรงนู่นนู่นขวางทาง
อันนี้เป็นพรมนะครับ พรมนะครับ ซื้อมาใหม่เลยนะครับซื้อมาใหม่
ก็มันนุ่มอ่ะ
นู่นพรมนู่นก็นุ่มนู่น
นี่ดูครับ ชอบหรือเปล่าลูก
ชอบชอบชอบ
เอาไปนอนที่บ้านเลยนะเด้อ
ไม่ไม่ไม่มันมันยาวไม่พอ
กำยาวไม่พอนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปดูข้างในว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ
แบนไปนอนตรงนู้นนู่นเองไปนั่งตรงนู้นนู่น
นี่ดูดูดู
อืม
โอเคแบนตามตามมันนั้นเลย
ปลาทอดก่อนนะสีสี
อืม
แบนตามมันนั้นเลย
โอ้ยชิมไม่ได้เนี่ยมันยังไม่ได้ลาพริก
ไหนดูก่อนครับดูก่อนครับ
แบน
ดู
เฮ้ย
ตาม
สีสันผ่านไหมนะผ่านไหม
อื้อหือไกลกันครับ มองไม่เห็นครับ
เนาะนี่มันบังนี่มันนี่
โอเคครับเดี๋ยวยกยกครับยกยกยกขึ้นมาหน่อยครับ ยกเป็นตัวครับ
โอ้มันร้อน
โง่ยกเป็นโลนอยู่นะครับ นี่แม่บ้านของเราเองนะครับ ดูก็ตัวจะเล็กไปหน่อยนะครับ ครอบครัวตัวกลมนะครับ ดูคนไหนก็มีแต่ตัวกลมๆนะครับ
กลมทุกคน
อืม
แบนอย่ามาตรงนี้
นี่เป็นห้องครัวของเราใหม่เลยนะครับ แต่เป็นสังกะสีเก่านะครับ
สังกะสีบังก่อนค่ะ
อ่าบังไว้ก่อนนะครับ เพราะว่างบประมาณของเราไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่างานก็ไม่ได้แห่นะครับไหนจะค่าไอ้ไหนจะอาหารช้างไหนจะอาหารคนนะครับ
คนก็กินเยอะอยู่
แล้วก็หลาย ๆ อย่างนะครับ หลาย ๆ อย่างโอ้โหดูครับหมูเบรจะเป็นผู้ช่วยนะครับ วันนี้นะครับ
เอาแม่ไปเอากระทะ มันมาไปลูก
กระทะใหม่กระทะเก่าครับ
ไม่เอากระทะเก่ากระทะเล็กนั่นแหละ
อุ้ยวันนี้ซื้อกระทะใหม่มาด้วยนะครับ
ไม่ใช่เอากระทะเล็กพอจะทำน้ำราดมัน
อ๋อนี่ทำน้ำราดนะครับ หรือว่าน้ำจิ้มเนาะ
อืมน้ำราด
ครับวันนี้นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
แม่มันไม่เห็น
มาครับอ่า FC ทุกท่านทุกคนนะครับใครว่างๆก็มากินมาทานด้วยกันนะครับวันนี้นะครับ
กระทะแบนนะแม่
แต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผู้กำกับของเรานะครับ นี่ครับ กาแฟนะครับจะว่าจะเป็นงานไหนงานนั้นนะครับ กาแฟของเรา นอนอยู่ทุกที่หรือว่าเฝ้าทุกที่นะครับ เป็นผู้ช่วยและเป็นประธาน เป็นกรรมการ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ กาแฟไปไหนไปด้วย แต่ไม่ได้ช่วยอะไรครับ แต่ก็
ช่วยนอน
ช่วยให้กำลังใจนะครับ ช่วยให้กำลังใจนะครับ
แม่มันไม่เห็น
อ่านี่แหละครับนี่แหละครับ คุณกาแฟ คุณกาแฟของหมูเบรนนะครับ เดินค่อยๆนะครับ เดินค่อยๆนะครับเพราะว่าปูนกำลังไอ้เทใหม่นะครับ <laughs> อันนี้ก็ ดาวมาใหม่นะครับ โอ้จัดจัดสรรด้วยควาเล็กเองเลยนะครับ วันนี้นะครับ
อันนี้งาแบรนด์เนี่ยใครเป็นคนซื้อให้ครับ เงินใครซื้อครับ
เงินบาท
เนี่ยหมูแบรนด์ด้วยสนับสนุนเงินเก็บของหมูแบรนด์นะคะ
ใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับ
สุดยอดมากครับ สุดยอดมาก
นี่หอยอะไร
หมูแบรนด์ จุก
หอยกิบกี หอยกิบกี
หมูแบรนด์ยอมให้ อ่า ใช้เงินเก็บหมูแบรนด์ซื้อนะคะ
หมูเบนเป็นคนใจกว้างมากเลยนะครับ ถ้าเป็นเด็กคนอื่นเนี่ยหวงนะครับ แต่ว่าหมูเบนหวงเป็นบางอย่างนะครับ แต่ถ้า
ห่วงแต่อะไรเบนห่วงแต่อะไรเบนเบน
ของกิน
ไหนครับ วันนี้จะกินกี่ถ้วยดีครับหนึ่งสองสามสี่สอง
สาม
อุ้ยถ้วยเดียวก็พอแล้วครับถ้วยเดียวก็พอแล้ว
เดี๋ยวจะแบบบักจะแบบทับอี
ไหนดูสิ
กาแฟ กาแฟลุกขึ้นลุกขึ้นเออ
ยังเลยค่ะคุณแม่
ดูครับกาแฟนะครับดูกาแฟ
เออ
กาแฟเป็นหมาที่ขี้อ้อนนะครับขี้อ้อน
พี่อ้อนอะไร
ทุกอย่างนะครับ กาแฟนะครับ
ทำไมไม่สร้างบ้านให้กาแฟล่ะ
นี่ โอ้งานก็ลงทุนสิ
สร้างบ้านไว้ตรงนี้ดิ
อืม
ไอตัววัวก็ได้ จะได้ไม่แย่ง
ดูดูครับแค่แค่สามคนนะครับ ครอบครัวตัวกลมดูครับสังเกตดูนะครับ กลมทั้งสามคนเลยนะครับ แต่คนที่พูดอยู่นี่ตัวกระต้อยเดียวครับ เพราะว่าชื่อเล็กนะครับ ชื่อเล็ก
นะครับครูครูเขาครูเขาออกกำลังกายแบบนี้ให้แบบดู
ครับ
ไหนไหนไหนดูสิ
นะ แบบนี้เลย
ไหน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
จะได้ผอมหรือเปล่าครับผอมหรือเปล่าครับ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามแปด
สามเก้าสี่สิบ
สาม สี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่สิบ
เนี่ยห้าสิบอ่ะเนาะ
ห้าสิบ
เอ้ย
ห้าสิบห้าอะไร
แล้วเท่าไรเท่าไรถึงจะผอมลง
อ้าวออกกำลังกายแล้วก็
เอาแบบนี้ไป
เอาออกกำลังกายแล้วก็กินต่อใช่ไหม
ไป
เอาแบบนี้กี่ครั้งครับถึงจะผอมลงครับ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยครั้งนะครับหมูเบนว่าคุณพ่อเดี๋ยวลงจากรถมา เดี๋ยวจะบอกวิธีให้พ่อผอมก็ว่าอ่ะ
ออกกำลังกายแล้วก็กินข้าวสามจาน
ครับ เดี๋ยวเราออกมาดูช้างของเรานะครับ ในบรรยากาศช่วงนี้นะครับ ว่าช้างของเราแต่ละเชือก <coughs> กินอยู่แบบไหนนะครับ เพราะว่าช้างของเราแต่ละเชือกจะมีโหลดไล่ยุงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ต้องติดไฟนะครับ เพราะว่าเพื่อให้ช้างของเรามีความอบอุ่นด้วยนะครับ นี่นะครับ ยังไงก็ฝากโครงการของเราด้วยนะครับ ในโครงการสร้างโรงพักช้างนะครับ ให้กับน้องๆช้างครับในซุ้มของเรานะครับ ในซุ้มพลายแสมสั้นขวัญเมืองนะครับ หรือว่าใครนะครับหรือว่าสนใจปฏิทินนะครับ เพื่อสมทบทุนในการสร้างโรงพักช้างในครั้งนี้นะครับ ยังขาดอีกเยอะนะครับ ยังไงก็ขอแรงแรงใจทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ แล้วก็ให้ FC นะครับที่ติดตามทุกท่านทุกคนนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ การเงินก้าวหน้าการค้าก้าวไกลเจริญรุ่งเรืองกันทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงกันนะครับเอามูเบนสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮึบ สวัสดีคร
อินั
บ